สวัสดีครับ สำหรับท่านผู้ที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระบิดาพระกรรมฐานยุคกึ่งกลางพระศาสนานะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับ เป็นยันต์ที่เป็นลายมือขององค์หลวงปู่มั่นโดยตรงนะครับ เป็นยันต์เรียกเงิน อุดมทรัพย์ คุ้มครองป้องกันภัยนะครับ หรือว่ายันต์นกยูงทองที่องค์หลวงปู่ท่านจะใช้เป็นยันต์ประจำตัวของท่านนะครับ เหรียญนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีมวลสารหอมมากนะครับ แม้การจัดสร้างนี้จะผ่านมาร่วม 20-30 ปีแล้วนะครับ เหรียญนี้ก็ยังมีความมีเสน่ห์ มวลสารยังหอมฟุ้งกระจายอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันต์มงคล แล้วก็รูปบาตรอันเป็นเอกลักษณ์ กินไม่อดไม่อยาก ถ้าพูดถึงแง่ของทางความเชื่อด้านทางโลกนะครับ บาตรมีบาตรใบเดียวก็สามารถหากินได้ตลอดชีวิต องค์หลวงปู่มั่นถือว่าเป็นพระบิดาพระกรรมฐานผู้ทรงคุณค่าแห่งพระศาสนานะครับ นี่มีการจัดสร้างเป็นยันต์ลายมือของพระองค์ท่าน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ผู้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่พระศาสนาในยุคกึ่งกลางพระศาสนาได้มากที่สุดนะ ถือว่าเป็นพญาธรรมิกราชในยุคปัจจุบัน ที่มีลูกศิษย์มากหน้าหลายตา ชื่อเสียงกระฉ่อนทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างเป็นที่ระลึกตอนสมัยที่สร้างองค์รูปเหมือนหลวงปู่มั่นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้มีครูบาอาจารย์หลายท่านเมตตาจิต อธิษฐานจิต เพิ่มพลังพุทธคุณ บรรจุอยู่ในเหรียญรุ่นนี้ เพื่อเป็นที่สักการะของผู้ได้รับไปบูชานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรูปหลวงปู่มั่นที่เป็นลายเซ็นของหลวงปู่มั่น เป็นยันต์ถอดยันต์จากลายมือองค์หลวงปู่มาประดิษฐ์ไว้ในเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระมหาเถระผู้ทรงคุณค่าอันสูงยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยในยุคกึ่งกลางพระศาสนานะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจบูชาเหรียญรุ่นนี้ สามารถทักเข้ามาตามช่องทางการติดต่อได้นะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่ง แต่พูดถึงเกียรติคุณคุณงามของหลวงปู่มั่นนั้น ไม่จำเป็นต้องบรรยายนะครับ ทุกท่านคงจะรู้จักดี แต่ว่าสิ่งที่มีคุณค่าและหาได้ยากก็คือเหรียญรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญที่เป็นลายเซ็นยันต์ลายมือหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่หายากและหาไม่ได้ เรียกเงิน อุดมทรัพย์ คุ้มครองป้องกันภัยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เหรียญหนึ่งเดียวขององค์หลวงปู่มั่นที่ได้มีการจัดสร้างและผ่านพิธีพุทธาภิเษก ขออาราธนาบารมีของท่านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชาอย่างสูงยิ่ง สำหรับท่านใดสนใจติดต่อบูชาเข้ามาได้นะครับ